สนับสนุนโดย
พบกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะเข้าสู่สิ่งที่ได้รับจากธุรกิจ Giffarine ที่จะถามทั้งสองท่านเนี่ยผมมาถามถึงเรื่องของการวิเคราะห์ทีมงานกันก่อน เวลาเราไปหาหมอเนี่ยเราก็คงจะต้องมีคำคำหนึ่งว่าเอ็กซเรย์ตรวจสภาพร่างกายแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้นำเป็นนักธุรกิจเนี่ยเรามีวิธีการเอ็กซเรย์ทีมงานไหมครับว่าเราจะตรวจสอบคุณภาพของทีมงานของเรายังไงบ้างดูยังไงครับ
อืม ค่ะ ก็เราก็จะคอยเช็คดูเอ่อเอ่อเช็คที่ศูนย์บ้าง เช็คใน iPad เราบ้างนะคะว่าเออถ้ายอดไม่มาปุ๊บเราต้องลงเข้าไปมีปัญหาอะไรเขามีปัญหาอะไรเราก็ต้องลงเข้าไปหาเขาแล้วก็ไปช่วยเขาเพื่อที่จะให้ให้ให้อะไรนะยอดของเขาเนี่ยมันคงที่บางทีเราก็ต้องไปดูว่าตอนเนี้ยทำไมถึงแผ่วลง
ครับ อ่า
เขามีปัญหาอะไรไหม
ครับ
อ่าแล้วก็ต้องลงลงไปช่วยค่ะ
ครับ
ก็เวลาคนไหนที่ว่าติดแข่งขันอะไรเงี้ยเราก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาให้ว่าเออตรงแบบนี้แบบนี้นะเราจะคอยบอกเพราะบางครั้งอ่ะเขาจะไม่รู้
ครับ ครับ
เราก็จะคอยบอกว่าเก็บแต้มยังไงมันเกี่ยวกับการแข่งขันนะอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะแล้วก็ลงไปช่วยขยายงาน
อืม
ค่ะ
เราเราเองเราก็มอเขาเรียกมอนิเตอร์เนาะ
ค่ะ
ดูดูทีมงานแบบนี้ทุกๆวันเลยป่ะฮะ
ค่ะตื่นเช้ามาก็จะเปิดแล้วค่ะมาเช็คยอดว่าเออคนนี้มาเท่าไหร่ตามนะวันเนี้ยถ้าเขาไม่ได้เออวันนี้อ่าจะใกล้สิ้นเดือนแล้วรักษาประกันไหมคะ
อืม อืม
อยู่ศูนย์นะคะสั่งอะไรไหมคะอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคำพูดที่ว่าไม่ไม่ว่าไปเอายอดอย่างเดียว
เหมือนกับเป็นห่วงเขาด้วย
ค่ะเป็นห่วงก็ด้วย
ทำแบบนี้นี่เลยกลายเป็นว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่ยอดมา
ค่ะ
ไม่เคยแผ่วเลย
ไม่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 แผ่วค่ะก็ถ้าผู้บริโภคเดือนไหนเขาไม่ได้ทำเราก็บอกไม่เป็นไรนะคะเดือนนี้พอดีหนูรักษาไว้ให้แล้วเหมือนผู้บริโภคที่ว่าเขาบริโภคดีๆแต่ไม่ได้ทำธุรกิจ
อ่า ครับ
เราก็ต้องคอยดูแลว่าเดือนนี้เขาซื้อหรือยังบางทีเขาลืม
อืม
บางทีลืมเราต้องช่วยเขาก่อน
ครับครับ
อ่าเนี่ยต้องทำแบบนี้ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ถือว่ามอนิเตอร์กันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับ
นะครับพูดถึงสิ่งที่ได้รับจากการทำธุรกิจนี้บ้างนะเรามาอยู่ในธุรกิจนี้ประมาณสักป
อ่า ปี
ี
ปีครึ่ง
ปี
ปีครึ่งเออยังไม่ถึงสองปีเลยเป็นยังไงบ้างได้รับอะไรจากธุรกิจ
ปีเจ็ดเดือน ปีเจ็ดเดือนค่ะ
Giffarine ไปแล้วครับ
ก็ได้รับ
มีรายได้เพิ่ม
ประสบการณ์ในการทำงานแบบนี้นะคะแล้วก็ได้รับอ่า
อ่า อ่าในแง่คุณภาพชีวิตเป็นไงบ้าง
ค่ะชีวิตเปลี่ยนชีวิตดีขึ้น
ครับ
ค่ะก็มีรายได้รายได้ที่มั่นคง
ครับ
ค่ะ
และดูเหมือนกับไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตถ้าเป็นสมัยก่อนค้าขายอาจจะเหนื่อยเหมือนกันนะ
ค่ะ เหนื่อยค่ะเหนื่อย
แต่ถ้าเทียบกับความเหนื่อยตรงนั้นกับใน Giffarine นี่เป็นไงฮะ
มันต่างไงอันนี้สวยแล้วมีรายได้
<laughs> เออ
<laughs> ค่ะค่ะชีวิตดีใช่ใช่
อันนี้ได้สวยด้วยได้ตังค์ด้วย
ใช่เพราะผู้หญิงอ่ะพอไปบอกอ่ะ ทำอะไรบอกอยากทำไหมสวยแล้วมีรายได้ทำแบบไหนเนี่ยแหละอันดับแรกต้องกินก่อน
ครับ ครับ
อ่าก็บอกเขาแบบเนี้ยแล้วแล้วมันก็จะมาเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับ
อ่า
คือพอเราเรานำเสนอประเด็นว่าธุรกิจหรืออาชีพอะไรมันดีหมดแหละแต่
ค่ะ
Giffarine เราชอบตรงที่ว่าได้ทั้งความสวย ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้ทั้งรายได้นะครับ
ค่ะ รายได้
เห็นว่าได้มีโอกาสติดการแข่งขันไปท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยครับ
ค่ะ ก็ก็ทำทำปีทำปีหนึ่งปีที่แล้วนะคะปีห้าห้าก็ติดสองประเทศค่ะ
ครับ
ติดสิงคโปร์กับปักกิ่งค่ะแล้วก็ได้ได้ไปเที่ยวแล้วก็เนี่ยก็ติดโอซาก้าอีกที่จะไปเดือนพฤศจิกาเนี่ยค่ะ
อืม แล้วก็ได้ไปเที่ยว ครับ ครับ ก็ดูเหมือนเป็นกำไรชีวิตที่สั้นมาก คือใช้เวลาแค่ปีกว่าๆเนี่ยประสบความสำเร็จมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
เราวางอนาคตตัวเองไว้ยังไงบ้างในอนาคตทั้งของตัวเองด้วยทั้งของทีมงานด้วยวางอนาคตไว้ยังไงครับ
ค่ะก็ ก็วางวางอนาคตก็คือว่าก็ตั้งเป้านะคะว่าอีกสามปีคงจะขึ้น Exclusive
ครับ
ค่ะแล้วก็ช่วยทีมงานให้โตตาม
ครับ นี่เป็นเป้าหมายหลัก
เป้า
ค่ะเป้าหมาย
เลย
หมายหลักครับ
หลักคือเอาเอาทีละ
ฮะ
step
อ่ะ ทีนี้เรามาคุยให้เหมาะสมกับชื่อรายการของเราเนี่ยเขาบอก inspire inspire นะ คือแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองท่านคิดว่าแรงบันดาลใจมีผลต่อความสำเร็จของเราไหมฮะ และทั้งสองคนใช้อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน อ่ะเริ่มจากคุณส้มก่อน
แรงบันดาล มีมากเลยค่ะก็คือว่าแรงบันดาลใจเราก็อยากอ่าแรงบันดาลใจก็คือลูกชายแล้วก็คุณแม่
ครับ
ที่ทำทุกวันนี้ก็อยากให้คุณแม่มีรายได้
อืม
แล้วก็ลูกชายก็มีเป็นมรดก
ครับ
ก็เหมือนว่าเราเราเคยค้าขายมาก่อนเงินกว่าจะหาได้แต่พอเรามาทำตรงนี้ปุ๊บมันแบบว่าถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยลูกก็มารับช่วงได้เลย
อืม อืม เราอุ่นใจ
เราอุ่นใจแล้วก็ได้ประกันด้วย
ครับ ครับ ดาบวุฒิล่ะครับ
ครับ คือแรงบันดาลใจของผมก็คือว่าทำยังไงที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกทางหนึ่งครับ
อืม
อืม
เพราะข้าราชการลำพังข้าราชการเนี่ยเงินเดือนก็ไม่พอใช้อยู่แล้วครับ
ครับ แล้วเราเห็นว่าเราอยู่ในอาชีพที่เคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนจะมีความเสี่ยงอยู่
มีความ
ค่ะ
ในระหว่างการ
เสี่ยง
ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ครับ
เรา เรา เราเลยเลือก Giffarine เอาไว้เป็นเหมือนอีก
อีกทางหนึ่ง
อีกทางทาง
อีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ทางเลือกหนึ่งครับ
ครับ ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ พอใจกับคุณภาพชีวิตที่ได้รับจาก Giffarine ไหม
ก็พอใจแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ที่สุดนะคะ
อ่า
ก็คือจะพยายามพัฒนาแล้วก็พยายามให้มันดีขึ้นเรื่อย
ครับ เราได้มีโอกาสปรับเปลี่ยนบุคลิกอะไรบ้างทันทีที่ได้ก้าวเข้ามาอยู่ใน Giffarine เขาบอกคนก้าวเข้ามาใน Giffarine เนี่ยหลายๆคนนะหล่อขึ้นสวยขึ้น
ๆค่ะ
ครับ
ใจเย็นขึ้น
ใช่ใช่
ครับ
นะ เรา เราได้มีโอกาสเปลี่ยนบุคลิกอะไรยังไงบ้าง
ก็ก็เปลี่ยนก็คือแต่ก่อนเป็นคนขี้ใจใจร้อน
ใจร้อน
อ่าตอนนี้ก็คิดบวก
อ่า
เขาคิดยังไงก็ช่างเราคิดบวกไว้ก่อน
อันนี้คือเป็นคุณสมบัติที่ได้จากกิฟฟารีน
ใช่
ที่
เต็มๆเลย
ใช่
ครับผม
สมัยก่อนเราอาจจะมองโลกนี่รู้สึกทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้
ใช่คือมองคนนี้เอ้ยไม่ชอบเราไม่ถูกชะตาเราก็คิดไปแล้วว่าไม่ใช่
อ่าอ่า แต่เดี๋ยวนี้บอกขืนไปเกลียดเขาเสียลูกค้าหมด
ใช่ตอนนี้ตอนนี้ใครยิ้มก็คือทักหมดเลย
ลูกค้าหมด <laughs>
ฮะ
พยายามยิ้มเข้าไว้
แปลว่าเรื่องพลังบวกหรือความคิดบวกเป็นสิ่งที่ Giffarine หล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
เรามาดูวันสบายๆที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานกันบ้าง เป็นยังไงฮะ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าทำ Giffarine เนี่ยสงสัยต้องทำทั้งเจ็ดวันเลยมั้ง ไม่ได้พักผ่อนเลย ทั้งสองท่านมีเวลาพักผ่อนบ้างไหม
มีค่ะ Giffarine ไม่ได้ทำทั้งวันนะคะ
อ่า
คือช่วงเช้าเราก็จะอ่าทำงานบ้านอ่าเปิดดูโทรทัศน์บ้างอะไรเงี้ยพอตกตอนเที่ยงมาตอนบ่ายมาเราก็แต่งตัวออกไปหาลูกค้าแล้วไม่มีลูกค้านัดถ้าช่วงไหนเวลาเวลาเขานัดประชุมเราก็ไปตามแต่ถ้าว่าวันไหนไม่มีประชุมเนี่ยเราก็จะลงไปหาผู้บริโภคไปหาแม่ค้าบ้างไปหาคนที่เรารักก็คือก็ทำแบบเนี้ยทุกวันนะคะ
มีเวลาส่วนตัว อ่า ครับ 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 เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าไม่มีเวลาไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงค่ะ
ยังคงมีเวลาส่วนตัวพักผ่อนอย่างเต็มที่และถึงเวลาก็ทำงานไปด้วยนะครับ
มีค่ะ ค่ะ ทำค่ะ
มีคำแนะนำอะไรสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นคนใหม่ สมมุติว่าเขาจะก้าวเข้ามาทำ
อืม
Giffarine แล้วเขาบอกพี่อยากประสบความสำเร็จ แต่ไม่มั่นใจ ไม่มีประสบการณ์ ไม่เคยทำ ไม่กล้าชวนคน ไม่เคยขายมาก่อน
อืม
จะทำได้ไหม มีอะไรจะแนะนำคนที่มีความคิดแบบนี้บ้างครับ
อ๋ออันดับแรกก็แนะนำให้ใช้สินค้าก่อน
อืม
ค่ะคือว่าเรามีปัญหาอะไรสมมุติเรามีเกี่ยวกับฝ้าเนี่ย
ครับ
เราก็ลองลองใช้สินค้าก่อนเพราะว่าพอใช้ดีปุ๊บคุณจะไปเล่าเล่าเรื่องได้ดีกว่าได้ดีกว่าที่เราไปฟังเข้ามาเนี่ยแหละค่ะสินค้ามันจะขายตัวมันเอง
ครับ ครับ
พอเขาประทับใจปุ๊บเนี่ยธุรกิจก็เกิดเพราะว่าก็เขากล้าไปไปบอกอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็เข้าเรียนรู้
ครับ
อ่าเข้าเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับสินค้า
ครับ
ค่ะ
พี่วุฒิครับ ถ้าสมมติผู้ชาย เขาบอกว่า
อืม
Giffarine เนี่ยดูแล้วสินค้าน่าจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะ
อืม
แล้วมันเป็นของสวยๆงามๆ ผู้ชายจะทำได้เหรอ พี่วุฒิจะบอกผู้ชายคนนั้นว่ายังไง เพราะในฐานะเป็นดาบตำรวจด้วย และเป็นผู้ชายด้วยเกิดผู้ชายอยากทำ
ครับ
Giffarine พี่วุฒิจะบอกเขาว่าอะไร
ผมก็จะบอกเขาว่าสินค้าของ Giffarine มี สองพัน กว่ารายการนะครับ
ครับ
ให้คุณเลือกใช้เอาได้
ครับ
ครับ
เราก็จะบอกเขาแบบนั้น
อยาก ครับผม
และอีกอย่างก็ต้อง
คุณไม่จำเป็นจะต้องไปใช้สินค้าแบบความสวยความงามของผู้หญิงอย่างเดียว
ครับ
ครับ
เปลี่ยนตัวเองด้วยค่ะก็ใช้ เอ ดี ไว้
อ๋อ
อ่าแต่ก่อน
แล้วผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาก็ดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
และและการที่ทั้งสามีและภรรยาได้มีโอกาสทำธุรกิจด้วยกัน
ครับ ครับ
นะพูดเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
คุยเรื่องเดียวกัน พี่วุฒิคิดว่ามีข้อดียังไงบ้าง
มีคือว่าครอบครัวเราจะรู้สึกว่า
มันอบอุ่นขึ้น
ใกล้ใกล้ชิดสัมพันธ์กันแล้วมีความอบอุ่น
ครับ
มากขึ้นครับ
พูดภาษาเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ครับ ไม่ค่อยทะเลาะกันแล้ว
ไม่ค่อยทะเลาะกัน
ไม่ไม่ทะเลาะ
เพราะว่าไม่มีเรื่องให้เรื่องอื่นให้มาทะเลาะมีแต่
มีแต่เรื่องปรึกษา
ใช่
เรื่องกิฟฟารีน
กันว่าครับ
ใช่
เราจะทำยังไงแผนงานของเราไปช่วย
ครับ ครับ
downline ยังไง
ครับ
ไปยังไงถึงจะถึงเป้าหมายอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ เอาล่ะ ท้ายที่สุดนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ ที่มีส่วนช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เรามานั่งอยู่ตรงนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้ได้
อ๋อ
อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
อ๋อ ก็อันดับแรกก็ขอบคุณคุณแม่เปิ้ลก่อนนะคะ
ครับ
ที่เปิดโอกาสให้แล้วก็อาจารย์บุญเลิศ
ครับ
ค่ะแล้วก็อ่า Giffarine อ่าศูนย์ชลบุรีแล้วก็แปดแปดริ้วแล้วก็ทุกๆศูนย์และอีกอย่างหนึ่งก็ลืมเสียไม่ได้ก็คือขอขอบคุณคุณหมอต้อย
ครับ
ที่เปิดโอกาสให้คนไทย มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
เป็นของตัวเองค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวชีวิตของสามีภรรยาคู่นี้นะครับคงเป็นตัวอย่างหนึ่งของการแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดและวันนี้ทั้งคู่ได้เลือกธุรกิจกิฟฟารีนมาสร้างคุณภาพชีวิตใหม่นะครับต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราดาบตำรวจคฑาวุธและคุณจิราภรณ์สนิทพิทักษ์สินธุเป็นอย่างยิ่งนะครับครั้งหน้ารายการของเราจะมีแขกรับเชิญท่านใดมาพูดคุยกันต้องติดตามครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วผมพร้อมทั้งทั้งสองท่านต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ